กินแหละอันนั้นนะ
นี่ นี่ ลายทหาร
ถือว่าน่ะ
นี่ แม่หรือคู่อ่ะ
ถือเด้อพี่น้อง
นี่
นี่มีลูกหัว มีลูกหัวเชยแม่งล่ะแม่งเขียวเขียวเชยเนาะ
นี่ สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนสาวลาวสองหนึ่งเช่นเคยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงเนาะแดดจ้าๆเลยพี่น้องแต่ว่าเฮาดูเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยชวนกันกับแม่ยายคันออกไปสอนเบิ่งโลหวกน้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่นบ่ได้ใส่แยงเนาะสิใส่สวิงแทนเนาะพี่น้องบอนสิไปสอนกะน้องให้คือเก่าแหละพี่น้องน้องเจ้าของเองเนาะเพราะว่าไปสอนสุดก่อนนะเนาะเอามากินแหลเห็นโลหวกน้อยเนาะพี่น้องตอนนี้เลยบ่จักวางไปสอนโลหวกกบก็ดีพี่น้องก็เลยว่า อ่าไปสอนเอาโลหวกน้อยมาอู้กินพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่ไปสอนสุดก่อนพู้นพี่น้องแต่ก็หวังว่าสิบ่มีคนสอนเนาะเพราะว่าแหน่หลายหลายพี่น้องแกแยงจนบ่จมอะเนาะแยงจนผู้อยู่เทิงเพราะว่าแหน่หลายแฮงพี่น้องอันนี้เฮาก็สิเอาอ่าสวิงไปอัน อันนี้เอาพี่น้องไปสวนเอาเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะเดี๋ยวไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องว่าสิยังหรือบ่ยังเพราะว่า อ่าเฮาบ่ได้ห่วงห้ามเนาะพี่น้องเพิ่นมาสอนก็ได้กินเนาะเพิ่นบ่สอนก็บ่ได้กินก็เลยย้านบ่ยังแน่พี่น้อง ตอนนี้ก็แบบว่า นั่งอยู่ซื่อๆก็เมื่อย <laughs> อากาศร้อนแฮงอีหลีอีหลอพี่น้องแต่ว่าดูสิพากันไปอันสอนลูกหัวกันพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามนำกันเลยเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ไป ตอนนี้เฮาก็มาฮอดน้องให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่คืออุปกรณ์ในการหาลูกหัวเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องซึ่งเฮาเอิ้นว่าสวิงเนาะอันนี้ก็เป็นแนวใส่ของ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปหาเลยเนาะพี่น้อง
แหน่หลายเนาะน่ะ ถือว่าน่ะ
นี่ แม่หรือคู่อ่ะ
ถือเด้อพี่น้อง
นี่
นี่มีลูกหัว มีลูกหัวเชย่แม่งล่ะแม่งเขียวเขียวเชยเนาะ
นี นี่
แม่งอันแม่งเพียงน่ะนั่งเหนียวมามาเก็บ
เก็บเก็บ นี่เนาะพี่น้องลูกหัวอ่าเขียดเพื่อก็เขียดเรื่อง
เก็บเรื่องเก็บตะปะ
ลายทหารพี่น้อง
มาโลดเสียง
แดดแท้แดดว่า ใสเลย
อืม
ตัวใหญ่เนาะพวกกินอยู่เด้ล่ะ
อืมตัวเขากินแหละอันนั้นนะ
นี่ นี่
อืม
ลายทหาร
คือว่าเด็ก นี่วันยันดำสุดเนี่ย
<laughs> คนแห่งดำอยู่แล้วเพราะว่า นี่พี่น้อง นี่อันนี้เอิ้นว่า แมงละงำยาวนี่พี่น้อง
อืมแสบแท้ๆได้
ดิ้งด้วยดิ้งเดือกมันมันแท้ๆได้นี่นะ เสียบนะเนาะ ได้ได้ตัวเต๋อพี่น้องเนี่ย
อืม อัดได้นางของนั่นเด้
เนี่ยเนี่ย
ออกได้
อุ้ยพี่น้องในตัวใหญ่ๆนะ
อืมเก็บอ่ะ
มันมันนะ
อืม อืม
ได้อยู่ได้ลงไปข้าวเดียวนะ
อืม
ฮะ นี่พี่น้องขั้นแยงแล้วบ่ได้มัน
มันบัวลาย
มันพูนบ่จม ขั้นสวิงสอนเอาแค่แน่
อืมนี่เอา
บาททำอีทมันมานพี่น้อง แต่สั่งอย่างเดียวตัวมันเปื่อยไหวหรือหัวนี่
บ่ถ้าเอาใส่มันก็บ่ได้ไหนดอก ถ้ามาอันอันนี้เอาโลนะ
ขี่โพผูด้วยพี่น้อง เออเจ็บเจ็บครบมือเฉยเออ
โอ้โหเซย
อืม เสียอย่างเดียวเด้อ ขึ้นมาแดดแท้
แดด แม่บอกให้ถือหมวกกับบ่ถือค่ะ
มันถือบ่ได้ว่ามัดผมมันเป็นโบ ใส่หมวกบ่ได้ นี่พี่น้อง
ได้หลายเติบเลยบาทหนึ่งก็ได้เนาะ
อืมห้องลูกไปข้าวเดียวเนาะ
อืม อืม
คักเว้ย
เก็บยังบ่เบิดอยู่ อย่าลงหลุมได้อนะ ไว้สอนลูกหวงหน่อยค่ะหลุม
ได้อีกแล้ว
เอามามา
นี่ อ่ะเก็บอยู่นี่เลย นี่พี่น้องเนี่ยเขาขาหน่อยเนี่ย
อืม นี่พี่น้อง แต่ว่าคนน่ะสิเป็นวินแหละแดดแท้นะ
นี่เนี่ย กวดอันนี้ก็แพ้แห้งคือกันนะ
โยสร้างว่าแห้งปวดแขน
นี่พี่น้อง เนี่ย นี่มันมีขี้เหนียวเนาะ
ขาวขาวนี่คือโตลูกหวกเด้อพี่น้อง
นี่ของเสียฮะ
เศร้าเลยกว่าเฮ้ย
หายใจบ่ทัน ตั้งใจว่าสิมาเอาลูกหวกหน่อยได้ลูกหวกใหญ่ก็ดีใจเลยพี่น้อง อืมนี่พี่น้องเลย นี่ลูกหวกหน่อย ลงไปทางกลางเลยสิมีลูกหวกหน่อย
อืมแต่เฮาบ่ฟ้าวลงลูกหวกหน่อยบัดสิเมื่อจังสวนนะ
อืม อืม
อืมใหญ่คักแท้น้อง
มันมันนะ
มันแท้ๆได้อันนี้นะ
นะ เด็ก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 
อืมตรงงามแท้เนาะนะ แต่ว่าคำสอนแยงได้นะโย มันหักสอนแยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยแหน่หลาย จังหน่อยฝนตกเอาป่ามาปล่อยกับบ่ได้สอนน้ำลายซะก่อน นะคือสิบ่หลายเลยพี่น้องน้ำนะ
ฝนบ่ตก
เดือนแปดเลย ส่วนหลายกะได้กะยังบ่เคิงได้พี่น้องลอยนะ ยังบ่เคิงหาซีบอยู่ เดือนแปดเลยตกมันนั่น มันอันเพียงก่อเพิ่นว่าเอานะผู้เฒ่าเพิ่นว่านะมันงอกเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาแข่งแดดน้ำกัน
<laughs> โอ้แดดแห้งเลย
ได้อีบ่บัดนี้มา
เบิ่งดู ได้อยู่บ่
อุ้ยตักเต่า
ตักเตา
แม่งตักเต่าพี่น้อง กินแล้วขี้แหมิ้นเพิ่นว่า ดีได้คือเก่า ไปทางไหนได้แม่งนะเนาะแม่เนาะเกือบหัวสิบตัวหั่น
อืม อืม แม่งละงาม
แม่งละงามยาว เว้ยเว้ยวู้ วู้
<laughs> ใหญ่แต่แต่ก็เอาบ่นะ
ป้า เนี่ย
เอาบ่นะ
วู้มันมันนะอุ้ย ครบนั่นจะหายย้อนแล้วปวดปวดนะ ป้าพี่น้อง อีนี่ได้ฮะก็เคยเห็นเนี่ย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่งเหนียวพี่น้องว่า อุ้ย จะตกใจทั้งอีน่ะ
จะเจือนว่าแนวแม่บ่กินได้นี่พี่น้องเพิ่นไปกินคักอันนี้
มันมันนะ
แม่เพิ่นบ่กินนั่น
ก็จะว่าอันเป็นนอนออกมาแต่ขี้ข่วยวะ
อืม
<laughs> จังบ่กินนะ
อืม
ที่เทจะมันออกมาแต่ยังกับบูพี่น้องเอ้ย
มาแต่ท้องแม่แหละ
เออแน่แม่งอันนี้นะ
อืม
อืม
บ่ถือร้ายเนาะนางแม่งในมื้อนี้เนาะ
นี
เที่ยวนี่เออสอง
่ นี่แม่งงับใหญ่
สาม
พี่น้องถ้าบีบท้องมันสิเงื้อ
อืม
อืม ทางนี้น้ำบกบ่ค่อยถือปานใด
อืมไปทั้งผลบ่นะ
ลงกลางๆอีกน้อยหนึงบัดนี้
มันแดดหลายมันหอนบ่อยู่
อืม
อืม
เว้ยว่าแต่มันบ่ถือมันถืออยู่
ถือคือกันและแต่มันบ่ถือมากละงาม
น่างับหน่อยเพราะมีเนาะ
อืม ได้อยู่บ่ <laughs> สอนสวิงแกงแต่กี้มีแต่พอแต่แม่เฮาเนาะพี่น้อง ลูกหัวก็ได้ได้แต่กี้นะมีแต่ส่วนหลายมีแต่เอาสวิงสอนแต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้ ยุคใหม่สมัยใหม่เพิ่นก็เอาแต่ แยงพี่น้องเอ้ย บ้านนี้มา มาหือสมัยเก่าได้บ้านนี้ สอนสวิง ออกกำลังกายก็ว่าพี่น้องอันนี้นะ หันเลยเด้นะขึ้นมาบ้าน
อุ้ยเดี๋ยวแม่งจักเตาอีกแล้ว
ได้ตักเตาอีกแล้วได้ดูเนาะตักเตานี่เนาะ
แม่งหลังงามก็ได้
แม่งตักเตาออกลูกทางหลังเพิ่นนะเออ
อุ้ยตัวใหญ่ๆนะแม่ อุ้ยอุ้ย
อู้สองนาง
สาม
สามบ่คุบ ปีทัวเด้อบ่ปีทัวออกได้อ
ป้า เนี่ยใหญ่ๆนะ
ใหญ่ๆเนาะ
เออ
อืมปีนั้นได้
อืม พี่น้องแม่งตักเตา
แน่ อืม อืม
สามตัว
อืม
นี่ของหมัก
ของหมัก สืบแล้วนางตัวใหญ่เนาะแม่ง สั้นขี้เหนียวออกกัน
เบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเห็นอันหัวก่อน มีแต่ใบไม้
พี่น้องก็เห็นอยู่บ่มียายคันนางอยู่กับทีก็ยังบ่เห็นพี่น้องความตาบ่เห็นหง
ล้วนบ่ได้ <laughs> ฮันเด้อุ้ย
บ่ก็ได้
เขียดไปแล้ว
ก็ได้อยู่แต่ว่าตาเฮามันบ่ดีปานใดหั่นเด้
บอกก็มันเป็นลูกหวกอันเขียดอันนั้นเด้
หัวเขียดตะปาดเขียดเหลืองเด้อพี่น้องมันสิเป็นตัวลายๆ เจ้าอย่างนั้นเด้อผู้สอนก็ได้
อยู่หาหกเจ็ดบาทล่ะ
เจ้าบุบาบุบาแหละพี่น้องบ้านนี่
แดดกระแดดก้มเงยขึ้นมาเพราะอยากเป็นวิน
แดดแห้งอะไร อาอดอ่ะซ้ำมันแดดอ่อน กำลังแดด
ดูแลเจ็ดโมงยังบ่ค่ำ
กำลังแดดอ่อนพี่น้องเอ้ยกำลังแดดกะนะ สองโมงกว่าๆ โอ้มั่งแท้แน่แม่ว่าแล้ว มันมีไม้นะฮะ อ้าวมั่ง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  <laughs> ปลา เนมันลายพี่น้องเออคำเนบ่ลายก็สิได้ดีอยู่ ขอเนลายกลัว อ่ะมั่งเข้ามา เจ้าเข้ามา ยาวยาว ยาวยาวยาว ขึ้นก้อนนั่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ไหว ใส่หมวกก็บ่ได้ค่าผม มัดผมสูงกว่าหมวกพี่น้องหรือใส่บ่ได้
ตัดออกซะผมน่ะมันหลายผม
ว่าสิตัดอยู่หากจะยามได้ ว้าตัวใหญ่แฮงเลย
ใหญ่อย่างเนาะ
น่าจะสิเป็นไผ่แล้วเดี๋ยวนี้นะ ฮ้อน เมคันก็อึดยามส่วนพี่น้องเอ้ยคืออยากยามใดเลยพามายามน่ะ
คืออยากพี่น้องเอ้ยยานพ้นตกหมดแรงมันสิบ่ได้กินว่าน้ำมันขอนลงแล้วไปก็ไปตอนนี้แล้วว่ะ แดดแห้งแล้วแดดกับเขาห่มซะก่อนกับบ่ไหวคือกันเนาะ
อุ้ย ได้เข้าห่มแล้วบัดนี้พี่น้อง มาข้างนี้มีห่มม่วงเนาะ ว่าหันน่ะสอนอยู่แดดเก็บอยู่แดดพี่น้องบ่มีห่มใหม่ ทางนี้ใครแน่สอนอยู่แดดมาเก็บอยู่ห่ม ได้ทุกหอบแม่งละงับยาวหั่นน่ะ ยามนี้ห้าบางสอนก็อึดเนาะแม่ ก็มันน่ะพี่น้องเอ้ยว่าแต่ได้ยิน ผู้นั้นสอนอยู่หันได้น่ะแม่นลุ่มโลด ก็เลยเบิดพี่น้อง อันนี้ก็มาจ่อเอาในน้องเจ้าของได้จังได้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคนไปสอนปานใดเพราะว่ามันบ่ค่อยมีบ่อนสอนแล้ว
มันแหลง
บ่มีน้ำพี่น้องบ่อนมีน้ำเพิ่นก็ดำนาใส่แล้วเนาะ อืมแม่งระงับยาวนะ พี่น้องหลังจากขึ้นไปพักผ่อนพักห่ม <laughs> ประมาณสิบห้านาทีตอนนี้ก็สิลงมาลุยต่อพี่น้องแล้วตอนนี้เฮาก็มีดวงอาทิตย์อยู่สองหน่วย อุ้ยแม่เหรอหัวหน่วยแม่
เออเอาละสอนละ
บ่เขียนนี่ มือกล่องก็ยับลงมานั่นนะกว่า
ลุยเป็นลุยพี่น้อง <laughs> บุกเป็นบุกเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ะ ขึ้นมา แดดอะไรพี่น้องเดียวนี่นะไม่ใหญ่น่ะเป็นวินน้ำแหละเดียวนี่ ขึ้นไปดมอันแม่มดแดงเทือนึงแหละพี่น้องเอ้ย
มีบ่
เขาโฮมพุ่นน่ะ
ฮะ
เขาโฮมเลย
นี่อุ้ยอุ้ยอู้ ว้าติโต พี่น้อง อีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆหน่อยเนาะ เออ เนี่ยพี่น้องเขียวคนน่ะ โน่นเนี่ย มันเป็นมัน เศร้าโพโพ
โอ้ยแดดแห้งอะไรอันนี้ปะ
อืมที่มาเสียบที่ควบอันเดียวนั่นกะ นี่ แม่งละงำยาว แม่งเหนียวตัวนึงมันซ้ำลูกหัวหาตัวแล้ว สายยางตัวแล้วนะแม่
หัวเขียดตะปาเขียดเรื่องเป็นนี่แล้ว
คากูมูแม่นหรือหัวกบ บ่ค่อยถือเป็นไดวะ
บ่คือทางนั้นบ่นะ
อืม
ตักบ่คุ้งดินมาจ้ะ
คุ้งอยู่ กวนมันล้านลงกลางเมื่อไหร่บ่จ๊ะ
บ่เบิ่งสิลงร่องเบิ่งจักบาทเด้อ
เด้บดล่ะ
โอ้ยมันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ว้ายจะมันหอนคักอัน
สิย่างไปห่มกับกระเทิน
มันไก่ มันมาแดดแถนอเฮ็ดได้บาด
บ่สิได้ดำหน้าเด้วันนี้
เป็นน้ำเฮาเฮ็ดหน้าแล้วมันจังแดด
เฮ็ดหน้าไปเดียวแรงซ้ำ เบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง มาพบมาพอกันอีกแล้วกับแมงละงำยาวเนาะ หืม ได้หลายตัวเติบเด้นี่
หืม
เกือบหอซิบนะแม่ หืมได้หลายตัวเติบพี่น้อง เนาะ ลูกว่าบ่ถือกระยามันว่าแต่ถือแมงละงำยาวแล้วพ่อ
ถือก็บ่ปานใด
แนวมักเนาะ เริ่มห่วยเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เฮาหอบน้องแล้วเนาะ พี่น้อง หน้าแดงตาดำเบิดแข้งแดดจนตอนนี้แดดเริ่มบดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า ใกล้สิค่ำแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่เฮาสิได้ขอตัวเขาเมื่อแล้วบัดนี้ บ่ไหวเลยพี่น้องตากแดดจน จนสิเป็นวินพี่น้องแม่ยายคันจนได้ไปดมหมุดแดงเนาะ เดี๋ยวนี้ให้แม่ยายคันลงไปเอาลูกหวกหน่อยแล้วก็สิได้เมื่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเมื่อสรุปให้เบิ่งอยู่เฮือนเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ขอตัวเมื่อก่อนเนาะบัดนี้ มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้เนาะ ป้าแมงละงำยาวหั่นน่ะพี่น้องหลายแฮงเนาะเนี่ย มีแต่แมงละงำซ้ำวะ อันนี้ก็เป็นลูกฮวกเขียดเหลืองเด้อพี่น้องบ่แม่นลูกฮวกกบเนาะแต่ว่าโตก็ใหญ่ส่ำลูกฮวกกบอยู่แต่ว่าก็สิบ่แข็งคือลูกฮวกกบเนาะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแมงตักเต่า แมงเหนียวกับพี่น้อง สรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องแดดแห้งหลายทนบ่ไหว นี่